พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญ ในพระราชกุศล ด้วยสำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย <coughs> แห่งราชอาณาจักรไทย ตราบจิรัติติการเทิน สำหรับรายนามของคณะท่านเจ้าภาพ ที่ได้มาทำบุญ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเสด็จพระราชกุศลในวันนี้ประกอบด้วยคณะที่หนึ่งเป็นคณะศิษยานุศิษย์ ของท่านพระอาจารย์สมชายนันทโก โดยได้มอบให้นายกำชัย นางพิรพัฒน์ตอดแก้ว เป็นตัวแทนถวายภัตตาหารเป็นประจำทุกวันอังคาร อาหารในวันนี้ประกอบด้วย ต้มแซ่บใบมะขามอ่อน ปลาทอด ผัดหนังหมูกุ้งผลไม้มังคุดขนมถ้วย ขณะนี้อยู่ที่วัดหนองรีอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา คณะที่สองก็คือ ด็อกเตอร์รัชนีพร พุกขยาพรพุกมาน อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม ผู้ช่วยศาสตราจารย์พลเอกด็อกเตอร์เสรีพุกมาน ที่ปรึกษา อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม อาจารย์เกรียงไกรพุกยาภรณ์ คณบดี วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยศรีปทุม คณะนี้ได้บริจาค ปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเพลเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด ครั้งละ สองหมื่น บาท ครั้งนี้ก็เป็นจำนวนปัจจัย สองหมื่น บาทเช่นกัน ที่อยู่นั้นก็คือมหาวิทยาลัยศรีปทุม ถนนพหลโยธินเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร คณะที่สามก็คือคณะของท่านอาจารย์พระครูศรีพัฒนบัณฑิต ผู้อำนวยการส่วนธรรมนิเทศ สำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม ซึ่งในครั้งนี้พร้อมด้วยกับคณะญาติญาติลูกหลานและครอบครัวตระกูลยืนยิ่ง เป็นเจ้าภาพทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเพลเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในครั้งนี้ได้ทำบุญอุทิศครบรอบเจ็ดวัน ของการเสียชีวิต ของคุณพ่อบุญยืนยิ่งอายุ เก้าสิบสอง ปีเจ็ดเดือน ที่อยู่ปัจจุบันนั้นก็คือบ้านหนองพุก หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลหนองบัว อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ คณะที่สี่เป็นคณะของพลตรีชอบ อาจารย์มยุราตระกูลชอบ พร้อมครอบครัว คณะนี้ได้เป็นเจ้าภาพบริจาคปัจจัย เป็นค่าภัตตาหารเพล เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท ทำบุญปรารภครบรอบวันคล้ายวันเกิดของพลตรีชอบ ตระกูลสม คณะนี้อยู่ที่ สองทับยี่สิบหก หมู่บ้านเฉลิมสุขเก้า ซอยไมยลาบ ถนนรามอินทราแขวงท่าแรง เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร นี่ก็คือรายนามของคณะท่านเจ้าภาพ ที่ได้มาทำบุญประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ ในนามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ขออนุโมทนากับคณะท่านเจ้าภาพทุกคณะทุกท่านทุกคนเอาไว้ในที่นี้ ท้ายที่สุดนี้มวลอาตมาภาพทั้งหลาย ก็ขอตั้งกัลยาณจิตอธิษฐาน อ้างอิงบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ บุญกุศลทั้งหลาย และก็ด้วยอำนาจของ บารมีดวงพระวิญญาณของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า องค์ผู้สถาปนา มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ดวงวิญญาณของบุรพาจารย์ทุกรูปท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบรั้วของมหาวิทยาลัยทุกสิ่งทุกประการ จงมารวมกันบังเกิดเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย สารเสริมส่งให้ กับคณะท่านเจ้าภาพทุกคณะทุกท่านทุกคน ที่ได้มาบำเพ็ญกุศลในวันนี้ จงมีความสุขความเจริญพ้นทุกโศกโรคภัยพ้นจากสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายสิ้น จงอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขมั่งมีสีสุข ประสบด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวันนะสุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติราโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสั
โตสัมภโร
วินาศ
สตุมาเต
วัน
วันตราย
สุขี
เท กาย
ยโก
ภวะสัมเป
โย
เววัจจัน เการัน สถานาโส
ปะกา
ปฏิโส ยาน
ติธรรมโม
ยะอายังนิทาน นะปุ จัน
จักตา
โอลาราภลัน
จะภิกขุนมโน